คอนสารชัยภูมิ
พระอาจารย์โทรบอก
ได้ได้ได้
พระอาจารย์โทรบอกให้
ฟรีหรือเสียตังค์เอาตรงๆฟรีหรือเสียตังค์เอาตรงๆโอ้ยฟรีนะอนุโมทนาสาธุไปเขาไปโหลดอะไรเมื่อกี้เลยเต็มที่เลย
ไปเล่นด้วยนะคะเดี๋ยวเขาไม่เข้าบ้านแล้วนะ
ตามจะตาม แม่
ใช่ค่ะใช่
วันนี้ก็ให้แม่นอนฉีดมาตลอดเหมือนกันเลยเนี่ย มาด้วย
เข้าได้ได้เลยของบ้านพระอาจารย์ได้เหรอ
เนี่ยบรรยากาศ นี่เห็นภาพจากเพจนะฮะไม่คิดว่าเพจเราจะมีพลังขนาดนั้น เดี๋ยวจะส่งนะไปเดี๋ยวปรับตรงนี้หน่อยจังหวัดไหนนี่ ลพบุรีน้ำท่วมนิดนึงนี่ ไปทานก๋วยเตี๋ยวข้างหลังนะก็โอเคนะข้างหลังข้างหลังเดินปั๊บเลาะไปเลย ดูคิวยาวกว่าตอนนี้เที่ยงกว่าใช่ไหม มันใจบุญมันใจบุญนะต้องถ่ายเยอะๆถ้าจะสองก็ซ้ายขวาลูก นะ โอ้สี่ร้อยกว่าโลประมาณหกชั่วโมงฮะ เราต้องเอาของไปกรุงเทพเลยเหรอ มีแต่เรายังไม่มีของต่างจังหวัด สุดยอดเป็นเซ็นให้นะ
ของต้องไปกับคนค่ะท่าน
นัดกันหน่อยเผื่ออาตมาว่างตามไปด้วยสมมติแต่ถ้าอาตมายังไม่ว่างเลยที่ก็ไปทำก่อนแล้วถ่ายรูปให้มาก็ได้
ให้ให้รอพระอาจารย์ไหมคะ
อืม
ใจมีชื่อเสียงก้องเกริกไกร
เพราะยังไม่ได้ไปหาแม่เลย รถ รถทีมงานอาตมาก็มีอยู่
ค่ะ
เราไปด้วยกันนะนัดกับหนึ่งแล้วกันเนาะ
ของต้องไปพร้อมคนค่ะท่าน
อุ้ย ต้องไปต้องไป
ของไปก่อนก็ได้
มาลูกมา ไรออนช่วยด้วย ไรออนนี่ไรออนเกี่ยวอะไร ได้เลยนะนะนะ หาวันว่างให้หน่อย เอาเป็นว่าวันที่เราไปเพราะอาตมาได้ไปเยี่ยมแม่ด้วย
ทีมงานดรไอซูแซค่ะอยู่ไหนก็ใกล้หมอค่ะ
โอ้ ได้เลย
สามารถโหลดแล้วปรึกษาหมอได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ให้ข้อมูลหนึ่งทุกอย่างเลยนะ
ได้ค่ะ
ต้องให้เลยต้องให้เลย
อยู่ไหนก็ใกล้หมอ
เพราะสุขภาพร่างกายเรามันสำคัญมากอันนี้เราหน้าจอไม่มี
นะครับ แอปพลิเคชัน Doctor Listen นะครับสามารถโหลดได้ใน Google Play แล้วก็ App Store ได้เลยนะครับไปไหนก็ใกล้หมอสามารถปรึกษาหมอได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อ่ามาทานก๋วยเตี๋ยวเจริญพร จ้ะเจริญพรนะไปทานข้าวนะขอบคุณมากๆอาทิตย์หน้าไปเที่ยวแถวนั้น แถวนั้นมีทุ่งกระมังที่พี่ติ๊กเคยไปอ่ะ อ่าเนวิเกเตอร์ที่เจษฎาภรณ์เขื่อนจุฬาภรณ์มีน้ำผุดทับลาว สวยงาม จะไปเชียงคานต่อก็ไม่ไกล ไป เลยคุนหมิงเมืองเลยแล้วก็ไม่ไกลนะ เราไปสักสองสามวันไปเที่ยวมีเวลาเที่ยวไหม จ้ะไปเจอโยมข้างบนหรอก
สุ
เจอโยมเจอโยมบรรยากาศข้างบนก็หน่อยเจริญพรนะทานก๋วยเตี๋ยวนะ
ธรรมสดุ
ทานข้าวอาหารตามสั่งด้วยก็ได้ นะแล้ว อันนี้เป็นอย่างไรอันนี้ก็ชุดเมื่อกี้แหละส่งไปให้ผู้ติดโควิดป้องกันไงมันก็จะมีอะไรที่ protect ตัวเองดูแลตัวเองนี่คำว่า protect ด้วย ขอบคุณนี่ก็จากที่เดียวกันนะฮะ ส่วนนี้มาจากไหนยังไงเอ่ย ชุดไหนมาก่อน นี่สวัสดีพี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ มาตรฐานหรือเปล่าเนี่ย
มาตรฐาน
โอ้โหโรงเรียนตาไม่ธรรมดานะเขามีมาตรฐานนะ พูดถึงมาตรฐานแล้วขนาดนี้เนี่ยมาตรฐานแข่งหรือมาตรฐานซ้อมนะ นะระดกซ้อมนะ อ๋อนี่ของเราเองไหมหรือว่าเราไปซื้อมา มันไม่ต้องโปรโมทเยอะ อ๋อสุดยอดสุดยอด ฮะ มามามาขยับมาครับพี่ เอาเสียบตัวเองนะฮะพี่แล้วมีไม้ให้อาตมาไหมพี่ หรือว่ามาพูดใกล้ๆกันเอา พูดใกล้ๆกันเอาใช่ไหม จ้ะ มาได้เลยฮะฝั่งไหนก็ได้ครับ อะไรเอามานั่งเล่นด้วยนะท่าน อันนี้ต้องขยับมาหน่อยไหมเนี่ยหรือว่าตรงนั้นสวยแล้ว อะไรยังไงบ้างครับพี่
ก็
เจริญพร นี่นะฮะ ทำอะไรบ้างฮะของเรา
เกี่ยวกับประกันวินาศภัย
โอ้ใหญ่สุดที่เรามาทำกับเราคือใครเขาที่เปิดเผยได้
ก็ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าเรา เบี้ยประกันที่ก็ประมาณสี่ห้าล้าน
โอ้โหเอ่ยไม่ได้เนาะไหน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 
ทีนี้ก็เลย
ยังไงฮะ
ถือโอกาสว่าเห็นหลวงพี่เนี่ย
อืม
ทำกับเยาวชน
เอส พี Academy โรงเรียนบ้านป่าบ้าน
แล้วก็ ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากนอก
หยิบมาอีกลูกหนึ่งฮะ
ตอน
หยิบไปหนึ่งทำมาอีกหนึ่งลูกยังไงบ้างฮะ ชอบรู้ว่าจะมาชอบบอลด้วยใช่ไหม